อะไรครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่ สวัสดีน้องนะครับผู้ที่มีใจรักในด้านของเครื่องเสียงกลางแจ้งสู้กูสู่คนครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวนะครับขอบคุณพี่น้องที่ยังเหนียวแน่นขอบคุณสมาชิกใหม่ขอบคุณสมาชิกเก่าทุกท่านนะครับที่กดติดตามกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะนะครับทำให้ทีมงานเรามีกำลังใจนะครับสร้างคลิป นะครับสร้างผลงานดีๆนะครับหาความรู้เก็บความรู้ต่างๆมาฝากพี่ตอนน้องเฮานะครับ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำนะครับขอเป็นสื่อกลาง นะครับผมหาความรู้นะครับกำลังขับกำลังวัดเกี่ยวกับ Power Amp หรือว่าพี่น้องบ่เข้าใจตัวใดนั้นนะครับสามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมจะเป็นสื่อกลางให้ นะครับผมพอแนะนำเอียงกันได้นะครับผมสิแนะนำให้พี่น้องอย่างเต็มที่นะครับพี่น้องครับถือว่าพี่น้องเฮามี ใจรักในด้านของเครื่องเสียงนะครับคือกันกับผมนี่แหละครับพี่น้องครับ เมียมึงสีดาบันไดกระซัง <laughs> ดันคือเก่าครับพี่น้องนะครับ เป็นช่องนึงเล็กๆน้อยๆนะครับผมสากกันมาเพื่อพี่น้องเฮาได้เข้ามานะครับหวังว่าพี่น้องเข้ามาแล้วก็สิได้ความรู้บ่มากก็หลายบ่หลายก็มาก <laughs> บ่มากก็น้อยบ่น้อยก็มากซะหน่อย อันนี้ครับพบพี่พวกน้องนั่งนะครับตรงกับวันที่27นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2564ครับ ก็ถือว่าเป็นปีบ่ดีปานใดดอกครับพี่น้องเนื่องจากว่ามีโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาหลายนะครับมีผลกระทบต่อการงานการเงินนะครับหลายเป็นวงกว้างเลยพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้นะครับมาในรูปแบบของ ความรู้เบื้องต้นความรู้ทั่วไปพี่น้องแนะนำมากันตะโดนแล้วล่ะครับพี่น้องครับ แต่กับบ่ได้หาข้อมูลมาให้พี่น้องเฮานะครับมื้อนี้กลับมาแล้วนะครับเป็น Power Amp จากค่าย NPE นะครับหรือว่าจากบริษัทณัฐพงศ์ครับพี่น้องครับคันว่าณัฐพงศ์บางคนก็อาจจะบ่คุ้นหูปานใดครับพี่น้องครับแต่คันว่า NPE ละโอ้ <laughs> เพราะว่าแบรนด์เพิ่นก็ถือว่าติดตลาดครับพี่น้องครับบ่ธรรมดาคือกันนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณเด้อนะครับสำหรับรูปภาพประกอบต่างๆนะครับที่ผมได้หยิบมาทางอินเทอร์เน็ตครับผมขอบคุณมากๆเลยเครดิตภาพต่างๆนะครับ นะครับมาฟังเรื่องราวความรู้เบื้องต้น พ่อสังเขปนะครับที่หามาให้พี่น้องเฮากำลังขับกำลังวัดซะก่อนครับพี่น้องครับ NPE รหัสที่ E5000A นะครับผมเป็น Power Amp คานเห็ดนะครับหม้อแปลงเทอรอย นะครับระบบระเบียบต่างๆเกียรติอะไรต่างๆผมถือว่าตัวนี้เป็นเกียรติอะไรที่ดีมากๆนะครับพี่น้องครับ หลายคู่หลายคนอาจสิเคยใส่แล้วนะครับหลายคู่หลายคนอาจจะได้แค่มอง <laughs> เพราะว่าราคามือแรกตะกี้ก็ถือว่าสูงนี่ครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าสูงครับ 30,000 กว่าบาทครับพี่น้องครับซึ่งเลี้ยงน้ำสูงน้ำเสียงพี่น้องครับบ่ต้องห่วงนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับเทียบแอมแบนดังๆปัจจุบันได้สบายๆครับพี่น้องครับ อะไรเกรดต่างๆการวางระบบระเบียบอะไรเกรดพรีเมียมอะไรเกรดดีๆครับพี่น้องครับ การวางชิ้นงานต่างๆการบัดกอกบัดกีครับลงตะกอกตะกั่วครับพี่น้องผมถือว่าโอ้นะครับสุดยอดเลยนะครับพี่น้องสมราคา 30,000 กว่าอยู่นะครับพี่น้องครับ แอมสไตล์ Class H ครับพี่น้องครับขับเบสก็ได้นะครับขับกลางก็ดีไม่มีปัญหาครับพี่น้องครับ ในด้านของเรียงหน้าตรงหน้าตาครับพี่น้องที่ว่าออกแบบมาได้โหดนะครับและดุดันครับพี่น้องครับโหดและดุดันนะครับ สวยครับพี่น้องครับอะไรเกรดดีๆนะครับผมหม้อแปลงเทอร์ลอยลูกใหญ่ๆครับน้ำหนักเกือบ40โล นะครับพี่น้องครับตัวนี้ นะครับ มาในเรื่องของด้านกำลังขับกำลังวัตต์ครับพี่น้อง ที่ทางบริษัทเปิดให้มานะครับ8 โอห์มสเตอริโอครับพี่น้องครับ8โอห์มก็คือนะครับผมข้างละ1ดอกนะครับไม่ว่าจะเป็น12นิ้ว18นิ้ว21นิ้วนะครับ8โอห์มสเตอริโออยู่ที่ 1,100 วัตต์นะครับ8โอห์มอยู่ที่ 1,100 วัตต์นะครับ ส่วน4โอห์มครับอยู่ที่ประมาณ 1,800 วัตต์ครับพี่น้องครับ1โอห์มอยู่ที่1โอห์มมาได้ <laughs> จังซี่แหละมันบ่ได้เว้าโดนครับพี่น้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ส่วน4โอห์มครับพี่น้องครับ4โอห์มอยู่ที่ 1,800 วัตต์นะครับ4โอห์มอยู่ที่ 1,800 วัตต์ครับ4โอห์มก็คือนะครับข้างละ2ดอกบ่ว่าสิเป็น12นิ้ว15นิ้วหรือ18นิ้วครับพี่น้องครับ นี่คือ4โอห์มนะครับสเตอริโอครับพี่น้องครับควร2โอห์มนะครับสเตอริโอครับอยู่ที่ ประมาณ 2,600 วัตต์ครับพี่น้องครับ2โอห์มสเตอริโออยู่ที่ประมาณ 2,600 วัตต์ครับพี่น้องครับ2โอห์มก็คือบ่ว่าสิเป็น12นิ้ว15นิ้ว18นิ้ว21นิ้วครับพี่น้องก็คือข้างละ4ดอกครับพี่น้องถามมาผมแนะนำให้เล่นบ่ ไม่แนะนำครับพี่น้องครับ Power ทุกรุ่นครับพี่น้องครับเสียงดี นะครับเสียงดีเสียงหนักแน่นเสียงชัดเจนนะครับเสียงคมชัดใสอยู่ที่ประมาณ4โอห์มครับพี่น้องครับ อยู่ที่ประมาณ4โอห์มนะครับตัวนี้สามารถรองรับได้บ่ว่าสิเป็นงานคาราโอเกะ นะครับงานดนตรีสดนะครับงานระดับสากล นะครับตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ได้ทุกรูปแบบครับพี่น้องครับยิ่งกระแสไฟดีนะครับยิ่งนำเสียงออกมาคมชัด นะครับขับกลางใสแจ๋วนะครับขับเบสได้ลูกเสียบลูกกระชับบ่เบอร์นะครับพี่น้องครับ แนะนำที่สุดครับตัวนี้แนะนำให้เล่นอยู่ที่ประมาณนะครับอย่างสูงสุดครับบ่อยากให้เบิร์นเกินข้างละ3ดอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ข้างละ3ดอกครับ18นิ้ว15นิ้ว12นิ้วนะครับจะดีที่สุดนะครับจะให้น้ำเสียงที่คมชัด และก็หนักแน่นที่สุดครับพี่น้องครับส่วนหลายกว่านั้นผมก็บ่อยากแนะนำนะครับแต่ถ้าเล่นบ่หนักอีหลีนะครับพี่น้องครับเล่นบ่หนักอีหลีเป็นงาน คาราโอเกะนะครับเล็กๆน้อยๆถึงเฮาเล่นบ่ค่อยหนักบ่ค่อยโหดนะครับก็สามารถเล่นได้12นิ้วข้างละ4ดอกจังซี่ครับพี่น้องครับ15นิ้วข้างละ4ดอกจังซี่นะครับก็สามารถ เล่นได้ครับเป็น power amp ที่ทนครับพี่น้องครับ Class H นะครับ Class H หม้อแปลงนะครับแล้วก็ระบบระเบียบต่างๆระบบการป้องกันในเครื่องครับยัดให้มาเต็มที่ นะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าระบบระเบียบต่างๆยัดระบบป้องกันต่างๆยัดให้มาเต็มที่แล้วเฮาสิใส่บ่ดีเด้ครับพี่น้องครับ แล้วเฮาสิใส่แบบสับเผามักง่ายก็บ่ได้คือกันครับพี่น้องครับมึงสิดีปานใดครับให้มาพังคือเก่าครับพี่น้อง ตรวจสอบดีๆครับก่อนใส่งานนะครับเช็คเบิ่งอย่างดีว่า ต่อถึกบ่นะครับผมสายฟงสายไฟสายลำโพงครับช็อตกันบ่นะครับพี่น้องครับในด้านหลังเพิ่นมีมาให้อยู่แล้วครับในเรื่องของสายสัญญาณลำโพงบ่สิเป็นสเปคคอนนะครับหรือว่าสิเป็นในด้านของเป็นแจ็คหมุนธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่เพิ่นให้มาเบิดครับพี่น้องครับ นะครับ NPE ตัวนี้ครับ E5000A นะครับพี่น้องครับหลายคู่หลายคนอาจจะเคยใส่กันแล้วนะครับส่วนตัวผมก็ได้ทดสอบเรียบร้อยครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วงครับเรื่องน้ำสอกน้ำเสียงนะครับสุดยอดครับพี่น้องครับ ราคามือสองตอนนี้นะอยู่ที่ประมาณนะครับ 15,500 นะครับถึง 17,000 นะครับแล้วแต่สภาพนะครับราคาก็ยังสูงอยู่ได้พี่น้องครับราคาก็ยังสูงอยู่นะครับ แต่น้ำผมบ่มีของดอกครับพี่น้องครับตอนนี้บ่มีครับหายากพอสมควรครับเพราะว่าแอมรุ่นนี้นะครับส่วนมากจะไปเห็นอยู่กับ พวกรถแห่นะครับผมพวกรถแห่สายดุดันสายโหดนะครับเพราะว่าพวกนี้นะครับขัดไฟกระแสไฟดีกระแสไฟพ่อครับเรื่องน้ำเสียงบ่ต้องพูดถึงครับขับเบสได้จูใจแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ แต่ขันเป็นพวกงานเวทีนะครับผมก็สีนักแน่นะครับพี่น้องครับแต่มันก็พอจบอยู่ดอกครับพี่น้องก็บ่ได้ถือว่าหนักอิหยังมากมายนะครับ ก็ นี่แหละครับผมเป็นความรู้เบื้องต้นความรู้คร่าวๆนะครับที่สิเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับจากค่าย NPE นะครับเรื่องนี้บ่มีผิดหวังแท้แน่นอนครับพี่น้องครับของค่ายนี้นะครับแต่ละตัวแต่ละตัวออกมานะครับเอกลักษณ์น้ำเสียงนะครับของแต่ละรุ่นถือว่าไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับ เบิ่งครับการวางระบบระเบียบต่างๆนะครับของPower Amp รุ่นนี้นะครับผมถือว่าสุดยอดครับพี่น้องครับ เรื่องสายไฟอย่างต่างๆครับมีสายปอกกันความร้อนนะครับกันไฟกี่ไฟช็อตกันนะครับหรือว่าระบบป้องกันที่ให้มาในเครื่องครับพบพร้อมนะครับสุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะนะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวครับฝากไว้ให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับได้เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับเรื่องสำหรับผมเลยครับตัวนี้ผมให้ผ่านนะครับบ่ว่าสิเป็นครับเบส นะครับขับกลาง นะครับขับแหลมครับสุดยอดนะครับ NPE E5000A ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับจบไปเพียงแค่นี้ครับผมคลิปหน้าจังพบพ้อกันใหม่สิเป็นอย่างนั้นนะครับผมต้องติดตามกันต่อไปขอบคุณพี่น้องสู่กูสู่คนมีความสุขร่ำรวยอย่าเก็บอย่าจนครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยฝากกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ063 056 4876นะครับโทรปรึกษาได้ตลอดเวลาครับ